ตอนนี้นะครับก็กำลังจะซ่อมในส่วนของเครื่องรับดาวเทียม เป็นโอเคนะเพื่อนก็เดี๋ยวนี้กำลังเดี๋ยว OTA อยู่ ก็รับยากมากๆเลย ก็โอ้โหช่วงนี้ก็ไม่มีสายยันด้วยนะโอ้สัญญาณเนี่ย มันเป็นย่าน KU ด้วยเลยนะดูก่อนนะครับ โอ้รับไม่ได้นะครับ รับยากรับยาก รับยากเนาะ โอ้ เดี๋ยวรับยากนะครับช่วงนี้ ไม่มีสัญญาณอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในกล่องรับสัญญาณดาวเทียมที่รับยากเอากล่องอื่นใส่รับได้ง่ายเอากล่องนี้ใส่รับได้ยากเดี๋ยวมาดูกันครับ เปิดเครื่องออกมาเห็นเป็นซีบวมครับเพื่อนโอ้โหบวมเยอะเลยเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคจ่ายไฟต้องมุมนี้นะเพื่อนจะได้เห็นเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โห นี่เนาะบวม นี่ก็บวม ตอนนั้นดีอยู่ แล้วก็มาตัวนี้บวม ตัวนี้อ้วนขึ้น โอ้โหนี่ครับ จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็โละหมดก็เจ๋วเหมือนกันนะ แต่งบประมาณอาจจะบานปลายนะครับ เดี๋ยวลองโละซีนะครับ1ตัว2ตัว3 4 4ตัวนะครับ โละก่อนนะครับ โอ้โห ภาคจ่ายไฟบวมเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง มันก็ต้องมี จุดแตกจุดอะไรของจุดบัตรคีด้วยนะ มันก็แกะไม่ออกนะกาวนะครับมีกาวติดโอเคนะครับเดี๋ยวแกะออกมาเดี๋ยวมาดูกันมาดูด้านล่างของตัวนี้ด้วยอาจจะมีปัญหาเปลี่ยนซีนะครับ220ไมโคร25โวลต์ ตัวนี้ก็ตามเบอร์นะไม่รู้เบอร์อะไร ค่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อนตัวนี้นะครับ ก็ มีซีบวมแล้วก็มีในส่วนของด้านล่างนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน มีจุดบัตรกีหลุดหลวมนะครับ ก็บัตรกีด้วยนะครับบัตรกีทั้งแผ่นนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีไม่กี่จุดหรอกนะครับเพื่อนนะ ขาค่อนข้างที่จะหลวมแล้วนะครับ หลักใหญ่ใจความเดี๋ยวลองเปลี่ยนซีดูก่อนนะมันอ้วนๆขึ้นมานะฮะ ไม่แน่นะเผื่อมันจะใช้ได้ครับลองดู ก็ดำเนินการไปนะเพื่อนในส่วนของการโละสีแล้วก็ต้อง บัดกรีด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะลวนอีกนะครับก็ว่ากันไปนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเอาซีที่บวมออกแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะบวมแบบนี้นะเพื่อน ตูดก็จะบวมๆเลย นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูมันจะได้ไหมนะครับ ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะมันโหลดซะก่อน โอ้ยโหลดซอฟต์แวร์เลย
เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายร่าง
ได้แล้วทีนี้
ไปจัดการตามภูมิลำเนาของผู้เสียชีวิตและลดความกระจุกตัวในการใช้เตาเผาสถาน
ลูกไผ่บ่มี
ถ้าคุณยอมออกไปจากชีวิตนั้น
ไผเฮ็ดน้ำเหล้าบ่ได้ดอกน่า โอเคนะครับใช้งานได้นะเพื่อนนะ
หรือคนคักเฮ็ดสองตายาย
คนคักเฮ็ดน้ำบ่ได้
คนคักติ
โอเคนะครับเพื่อนๆใช้งานได้นะครับ โลซีนะครับผมก็คงจะต้องลาจากไปเพราะเจ้าของเครื่องมารับแล้วนะครับ นะ สวัสดีครับ ซื้ออหยังมาเนาะ อู้ เพื่อนผมซื้ออะไรมาเนี่ย โอ้ อย่างน้อยเนี่ย เครื่องเสียงนั่นนี่นะ โอ้คักถูวะ <laughs> ดูจะเปิดติดไหม สายอะไรบ้างเนี่ย ไหนอะ ไหนอะเนี่ย นี่เนาะ นี่เนาะ น่าจะใช่นะ เอาว่ากันไปเดี๋ยวต่อสายไฟเข้าไปเดี๋ยวดูครับมันเล่นอะไรได้บ้าง แล้วเราก็มาลองดูนะว่าจะเป็นยังไงอันนี้เพื่อนซื้อมา มันจะเป็นยังไงนะนี่นะ <laughs> สนุก เพื่อนซื้อมาไม่รู้ซื้อมาจากไหนนะยังไม่ได้ถาม ต่อ12โวลต์เข้านะครับ โอ้ยินดีต้อนรับสู่ DC Power โอ้เป็นวิทยุนะเปิดขึ้นมาเป็นวิทยุเลย <laughs> สายลำโพงอยู่ไหนเนาะ สายลำโพงก็อยู่นี่ ก็ตามสีนะตามสี คู่หน้าคู่หลังอะไรก็ว่ากันไปดูตามนี้แหละต้องใส่แว่นด้วยโอ้ตัวเล็กมาก <laughs> ไม่เป็นไรหยิบมาสักคู่หนึ่งเอาสีเขียวดีกว่าเนาะชอบสีเขียวเราเอาสีเขียวมาต่อเข้ากับลำโพงดีกว่า ไฟเข้าแล้ว อันนี้เป็นวิทยุนะครับ เร่งเสียงไงเร่งตรงนี้ใช่ไหม ทัชสกรีนไหม โอ้เร่งเสียงได้ เดี๋ยวลองแฟลชไดรฟ์นะครับ มันรูไหนอ่ะโอ้รูนี้เนาะ รูนี้เอาไว้ชาร์จแบตโอ้คักไหล โอ้ยดังไอ้ข่อยวะโอ้ดังเว้ย โอ้ เอา อุ้ยเสียลำโพงตัวเดียวนะถ้าใส่ลำโพงทั้ง4ตัวก็น่าจะดีกว่านี้นะครับนี่ลำโพงตัวเดียวนะครับนะ โอ้มีบลูทูธด้วย จักบาทไอ้ต้านี่ไอ้ต้า จักบาทนี่
1,200
1,200บ่1,200เนาะ ซื้อมาแต่ไส
สั่งทางมาจากลาซาด้า
โอ้ เอาก็บ่ไปไง เอาไหม เฮ้ยฟิล์มมันกันไว้เว้ย ฟิล์มมันหนามันต้องลอกตัวนี้ออกเนาะเพื่อนเนาะ เนี่ย ฟิล์มมันหนานะเพื่อนนะ ได้อยู่ เอาว่ากันไปหน้าตาสวย โอ้ปรับอะไรได้บ้าง โอ้เป็นรูปอีเกิ่งอีกแน่เนี่ยอย่าเจอบาดโอ้ยไปละบาดนี้เด็กโอ้
ขึ้นยังขึ้นหน้าจออยู่บ่
เกินอยู่นี่เดี๋ยวหน้าจออาญาอยู่นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอด ปรับเสียงกันสิได้กันนี่ปรับถุ่มแล้วเนี่ยอีข้อเลยเสือยังก็ว่ากันไป
ม องนั่นเนี่ยมองในเขาใส่ยังน่ะ
ฮะ เฮ้ย
มองว่าอยู่
USB นี่เอาไว้สตาร์ทโทรศัพท์แล้วนี่
บ่ ว่าเก็บ รู้เรื่องข่อยเก็บมันไปต่อไฟเขาเก็บมันสอดที่เนาะ
ต่อไฟหยัง
เพราะว่ามันไฟ เก็บมันเขาไป
เอาไว้แต่เสียบสาร์ทโทรศัพท์
มาแล้วเพิ่นจะเอาตาโทรศัพท์ก็ได้สิ
นี่แดงหูนี่หูนี่
อีกตัวนึงมันนี่ยัง
หูนี่เอาไว้แต่เสียบแฟลชได้นี่
ตัวนั้นหัวจักอยู่แต่ว่าตัวเทิง
เอาโทรศัพท์เจ้ามาต่อบลูทูธเบิ่งแม่บัดนี้
โอ้บ่ได้เอามาซ้ำบัด
โอ้
เห็น
บ่พกโทรศัพท์ปานข่อยเนาะเจ้าเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยบ่ได้เชื่อมต่อบลูทูธเลย
บางทีก็เลื่อมบางทีก็บ่นี่เนาะ
บ่ต้องไปเว้าหัวมันดอกโทรศัพท์คันเว้าเรื่องอีหยังกัน โทรมาก็มีเด้ลางเทื่อกินข้าวแล้วบ่สร้างวิทย์เพิ่นน่ะบัดสุดท้ายแล้วก็ฮอดบ่เอาข้าวมาสู่เฮากินได้ถามซื่อๆ โอ้ยถามโกโก้คนโง่สงสัย
ผู้ ว่า เวลาเสียบกับผู้ชวนตัวไหน
นี่เด้ก็เสียบรถแล้วเอ้าโอเคเด้อซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเว้าสู่ฟังงามดี
บ่ โทรศัพท์
<laughs> ไปแล้วสวัสดี
เสีย บเขาบลูทูธ